สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Samurai Thailand เช่นเคยนะครับ วันนี้นะมารีวิวส่งงานให้ลูกค้าเนาะลูกค้าซื้อดาบนะครับ แล้วก็ request ให้ รีวิวลง YouTube ให้ด้วยนะครับโอเค แล้วก็เลยมาจัดให้นะครับ ก็จะเป็นดาบชิราสยะเนาะก็จะมาในกล่องแบบนี้ นะครับเป็นกล่องสี ดำขีดแบบนี้นะครับ เป็นกล่องรูผ้าเนาะเปิดมานะครับ ก็จะมีดาบแล้วก็จริงๆ จะมีถุงผ้าแพรแล้วก็ใบ cer อีกนะครับ แต่ผมไม่ได้ใส่ไว้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นของคุณวีรชนบัวดีนะครับ จะเป็นชิราสยะแปดเหลี่ยมเนาะอ่านี่เลยนะครับ ชิราสยะแปดเหลี่ยมนะครับ ขนาดความยาวปกติเลย หนึ่งร้อยสามเซนติเมตรนะครับ จะเป็นไม้ชิงชันนะแปดเหลี่ยมเนาะเน้นโชว์ลายไม้สวยๆนะครับ นี่เลยเนาะ อ่าแล้วก็มีขีดแบบนี้นะครับ เป็นขีดสีดำนะครับ กันกระแทกปากฝักแบบนี้เนาะตอกสองหมดไม้ไผ่นะครับ นี่เลยนะครับนะโอเค ต่อไปใบดาบนะครับ ใบดาบจะเป็นเหล็ก ที สิบ นะครับ เหล็ก ที สิบ ฮามอนแท้หนึ่งร่องเลือดนะครับ เห็นไหม ที สิบ ฮามอนแท้หนึ่งร่องเลือดนะครับ เปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้งานได้จริงนะ อ่าฟันขวดน้ำฟันไม้ไผ่ได้สบายๆนะครับ ตัวนี้เนาะสันหนาอยู่ที่ แปด มิลนะครับ นี่เลย หนึ่งร่องเลือดนะครับความกว้างก็ สามจุดสอง เซนไล่ปลาย สองจุดเก้า เซนนะครับ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทเนาะลูกค้าซื้อดาบแล้วก็ จ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ แจ้งความประสงค์นะครับให้รีวิวลง YouTube ด้วยนะครับ ก็จัดไปนะครับดาบใช้งานได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะใครสนใจใครอยากได้ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ มียังมีแบบอื่นตัวอื่นอยู่นะครับ ตัวนี้เนาะโอเค ต่อไปเดี๋ยวทัดอ่าเดี๋ยวทดสอบให้ดูนะครับ ฟันขวดน้ำเปล่าเนาะ เปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้งานได้จริงแน่นอนเนาะฟันขวดน้ำฟันไม้ไผ่ได้สบายๆนะครับกรีดกระดาษได้สบายๆเลยนะครับ สามพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีเนาะใครสนใจใครอยากได้นะครับ ตัวอื่นเล่มอื่นแบบอื่นนะครับ จะเป็นคาตานะโคชิระเอะก็มีติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับโอเคครับวันนี้ Samurai Thailand ก็มารีวิวส่งงานให้ลูกค้าเพียงเท่านี้นะครับสุดท้ายนี้ใครที่ชื่นชอบคลิปของ Samurai Thailand นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง Samurai Thailand ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ